โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาโหลดเกม GTA San Andreas นะฮะนี่ครับ ขั้นตอนแรกครับให้เรานี่คลิกเข้าไปใน O กดตรงไฟล์ OBB นะฮะครั้งหนึ่ง ตึ๊บแล้วก็กดนี่ครับ view กดนี่ แฟ้มอ่ะกดตรงแฟ้มนะฮะกดค้างกดไปหนึ่งที กด copy มาที่ครับ Android OBB แล้วก็กดวางครับแต่มันจะใช้วิธีการ ใช้เวลาการดาวน์โหลดนานนิดนึงนะฮะว่าไม่นิดแล้วล่ะเยอะเลย ก็ตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม โอเคนะครับตอนนี้ก็ OBB ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลบไปเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เปลืองพื้นที่นะฮะ ต่อไปครับกดแตกไฟล์com.rockstar ครับหรือตัวเกมผมนั่นเองนะฮะ จะเอาตัวเกมเดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิปที่ผมแจกตัวเกมไว้นะฮะ <coughs> นี่คลิปนี้มาสอนโหลดแล้วก็มาดูว่าตัวเกมผมมีอะไรบ้างนะฮะ แบบที่ยังไม่ต้องลง mod นะคือผมจะยังไม่ลง mod นะเพราะว่า mod ลง mod เพิ่มเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะ ขอตัด เสร็จแล้วกันนะมันรอนานเหมือนกันไปโอเคเสร็จแล้วนะ ก็ก๊อปไปเลย com.rockstar คัดไปที่ Android Data วางได้เลยนะครับ นี่ครับและนี่คือตัวเกมนะฮะก็ รหัส SISIAM นะฮะ ก็ไปเอาจากคลิปนั้นผมบอกแล้วล่ะนะนี่มันก็จะมีมอดเพิ่มแต่ผมไม่ลงอ่ะ ผมกลับมาใช้ตัวเกมเดิมนะหลังจากไปใช้ตัวเกม GTA San Mod IV นานนะผมก็เลยกลับมาใช้ตัวเกมนี้ละ คือต้องบอกก่อนว่าในมือถือเนี่ยมันไม่เหมือนในคอมนะ ไปเลยนะ ก็กดเข้าเกมมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเซตตรง setting อะไรก่อนนะ เสียงมันดังเกินนะผมว่า ก็จะปิดวิทยุ ผมแนะนำ เขาเรียกว่าเงารถอ่ะ ผมแนะนำว่าปรับตามใจตัวเองนะฮะจะเปิดหรือจะปิดหรือว่าจะทำอะไรให้มันดูดีก็ช่างหัวคุณนะครับ เพราะว่าผมไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเลยแต่ว่าผมชอบแบบไร้เงามากกว่าเพราะว่า แม่งดูเท่อะ ฟรีแอมนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับแล้วก็จะกดมาที่เซฟBSI แล้วกันนะฮะ
Here I am, motherfuckers. Thought I was gone, huh? Oh, y'all just gonna take my shit and run with it, huh? Oh, I gotta get you. I got to get you. My adrenaline still pumping.
เหมือนส้นตีนอะ
Kamikaze style. I feel like
เพลงแยะท่า แยะ ไอเวน
in the midst of 100,000 haters, dynamite and C4 strapped around the waist, bloody tears in my eyes.
ให้ตาย เถอะ
Hit the switch, make a trip.
ก็จะมีเกาะส่วนตัวแบบ YTD นะฮะ แล้วก็มาคอนโด แล้วก็นี่แบบ GTA 5 เลยนะฮะ นี่คือตัวเกมผมนะฮะ ผมยังไม่ได้ลงมอด ผมได้ลงมอดท่าโดดยังวะ อ๋อ ลงแล้ว ลงแล้ว ลงแล้วนะฮะ ก็นี่ครับ มอดรถเนี่ย มันก็จะลงแบบ YTD ไปหลายคันนะฮะ เอ้ย แบบ YTD มีคันเดียวหรือว่าหลายคันวะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ เฟนัสก็ยังเป็นคันนี้นะฮะ รถแบบ YTD ก็จะมี นี่ครับ คันนี้นะฮะ รถแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นรถลายอะ เป็นลายสติ๊กเกอร์นะฮะ ใครอยากได้ก็ไปเอาคลิปก่อนผมจะแปะไว้ แต่ผมแนะนำมันโหลดไปตัวเกมดีกว่านะครับ เพราะว่า คือมันไม่ต้องไปเสียเวลาลงแบบ TDFF อะไรเงี้ย หรือว่า TXD นะ มันค่อนข้างยากลำบาก อันนี้คือผมกำลังจะพาไปดูมอดคอนโดแบบ GTA 5 นะฮะ แบบ GTA 5 นั่นแหละนะ อ่านออกให้ยาก ไอเวน คนที่ขอมาให้ผมล่าแบบตัวนู้นตัวนี้ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ล่านะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลานะ ใช่ว่าอะไรหรอก ไอ้เหี้ย เล่นติดฟีฟ่าอย่างหนักนะ โอ้โห โอ้โห คือถามว่า GTA เล่นไหม ก็เล่นครับ แต่ว่าผมเน้นหนักไปทางฟีฟ่านะ ช่วงนี้บอกเลยว่าติดเกมนะ บอกเลยว่ามันกวนตีนช่วงนี้ ผมบอกเลยใครทักมาบางทีทีนี้ก็ไม่ตอบด้วยนะ เป็นคนหยิ่งครับ เป็นคนหยิ่ง กูไม่ได้ยิงหรอกไอ้เหี้ย มัน เอ้า โอ้ คอนโดกูกลายเป็นส้นตีนอะไรกัน อะไรไปแล้วนี่ อ๋อ นี่ มาแล้ว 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 นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนต้นเกมด้วยนะ ผมจะตัด เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนต้นเกมครับ ผมขอเซฟอันนี้ไว้ก่อนนะ เริ่มทำแล้ว แต่ว่า อันนี้คือผมยังไม่ได้ลง EMB ของ ของคุณแจ้นะแล้วก็ช่องเขาก็อาชิตะ Channel นั่นแหละนะ ผมยังไม่ได้ลงฮะเพราะว่านี่เป็นตัวเกมเก่าไงก่อนที่เขาจะมาแจกโอ้ยนี่ หลาย นานกว่าประมาณ2 สัปดาห์ นะผมว่านะ ขอ save ก่อนปุ๊บ ไอ้เหี้ยค้างหลุดนั่นไงไอ้เหี้ยเอ้ย งั้นมาโอ้ save เกมบางทีมันก็ save ไม่ได้นะผม ก็งงเหมือนกันว่าทำไมมัน save ไม่ได้นะ คือปกติผมก็ save แบบเป็น save นี่ครับแล้วก็จะไปเล่นภารกิจธรรมดาแต่ผมไม่ได้พาไปดูภารกิจ
Oh, y'all just gonna take my shit and run with it, huh?
อะไรทั้ง สิ้นนะ
Oh, I gotta
คือผมจะพาไปดูคอนโดนะ ดูมอดไว้ก่อนกลัวตำรวจจับ มอดนะฮะ ก็ นี่นะฮะ โซฟาชุดกัน ช็อตกัน อันนี้คือแบบ ผมค่อนข้างจะไม่ชอบเลยเพราะว่า คือมันเป็น skin อย่างเงี้ยครับ มันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะฮะ ผมจะไปลงแบบ skin ใหม่แล้วนะ งั้นเอา ก็จะน่าดีไหมเดี๋ยวว่าอะไรดี ผมเอานี่แล้วกัน ผมเอาเคียวแล้วกันนะฮะ บันมาผิดทางซะละไอเวนนะเฮ้ย เบี้ย
Do me so kind as
ก็จะมีสองคันนี้เลยนะครับ ก็ไป เดี๋ยวผมพาไปทำหนึ่งภารกิจแล้วกัน นั่นก็คือภารกิจต้นเรื่องนะ ไปนะ แล้วก็จะตรงไปที่บ้าน CJ กันเลยนะฮะ คือผมจะพยายามถ่ายคลิปให้มันเกิน 20 นาทีนะ คือ เฮ้ย ผมจะพยายามถ่ายคลิปให้มัน เกิน 10 นาทีนะ เพราะว่า ผมว่าการถ่ายคลิปเกิน 10 นาทีเนี่ย ผมว่ามัน เป็นเอกลักษณ์ <chuckles> ผมว่า คือไม่ต้องตัดต่อส้นตีนเลยทั้งสิ้นนะ คือแบบ รันไปเลยครับ คือรันยาวไปเลยนะฮะ นี่มันทางเดียวกับที่เราไอ้นี่นี่หว่า มีแก๊งบาลานซ์นะฮะ ผมมีแบบวิธีหนึ่งที่จะทำให้พวกแก๊งบาลานซ์เนี่ย แม่งไม่ต้องตามเราเว้ย หนึ่งเลยคือ เราต้องไล่ฆ่าแม่งครับ คือต้องยิงรถมันให้พังนะ สองคือ เรา ต้องแบบ
I'm waiting on traffic to move, huh?
ต้องแม่งแบบ คือเราต้องแบบ ไอ้เหี้ยแบบ คือต้อง คือมันต้องยังไงวะ คือเขาเรียกยังไงอะ คือเราต้องแบบ ปั่นให้เร็วอะ ถ้าคุณจะไม่ยิง คือคุณต้องแบบลงสูตรอมตะ หรือถ้าอยากเล่นแบบตัวเกมแบบ โนสูตรก็ ต้องปั่นเร็วๆนะฮะ คือกดจัมป์รัวๆเลยนะฮะ เปิดแม่งลดลงแล้ว ผมจะลอง ไปลงมอด
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
เพิ่มนะผมว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ Big Smoke นะ ภารกิจ Big Smoke นะ ฮะไป
You want to drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Sweet and Kindle ฮะ โอ้โห กูลืมลบ skin Sweet เรียบร้อยเลย โอ้โห ผมว่าผมจะเอาแบบ skin Sweet เป็นแบบ
Ballers!
skin อื่น แล้วนะ
Drive by! Incoming!
โอ้โห motherfuck ไม่
We gotta get back to the hood, man.
ค่ะ
It's too crazy around here.
ไอ้เหี้ยแม่ งฉากตำนานจริงไอ้สัส
Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
ผมคือฉากนี้ผมจะไม่สู้มันแล้วกัน ปล่อยแม่งยิงไปนะ
Take you back some, huh, CJ? Yeah.
Things has changed around here.
มึงรีบวิ่งดิน้อง
CJ, watch your back round here, man.
มึงจะตายเพราะมึงเนี่ยไอเวน น้องแม่งจะตายเพราะมันเนี่ยแหละไอ้เหี้ยสวีทเนี่ย โอ้ยพวกเชี่ยนี่ปั่นโคตรชิวเลยดูบิ๊กสโมกดิไอ้เหี้ยมึงดูไรเดอร์ดิปั่นอย่างชิวเลย ดูกูนี่ต้องดูกู เนี่ยต้องรีบปั่นหลุดแล้ว
Why I get so bad?
ไอ้เหี้ยพวกมึงชิวเกินนะ
I thought this was family's turf.
ขออภัย คำหยาบนะเกมเชี่ย
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
เนี่ยไม่ เคยแบบ โนคำหยาบเลยคำหยาบแม่งมาเต็มอ่ะไอ้เหี้ยเต็มทั้งเรื่องอ่ะ
Move it, CJ, move it.
มึงอะมูปิดมึงอะ <coughs> ไอ้ไรเดอร์เอ้ยไอ้สวีทไปเร็วๆมันไล่ยิงกูอยู่เนี่ย ชิบหายเอ้ยแล้วไอ้ บิ๊กสโมกมันไม่ มาทีวะ
Shit, a Ballas car's onto us. Split up.
เหมือนพระเอกอะมึงอะ
Keep up, motherfucker.
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วไรเดอร์กูไปไหนเนี่ย
You just a liability, CJ.
อ้าวไอ้เหี้ย มึงควร จะเป็นผู้นำไม่ใช่เหรอวะแล้วทำไมมึงตามบิ๊กสโมกเนี่ยไอ้เวน
Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog?
กูว่ามึงอะรีบเถอะนะ มันจะตามมาไล่ฆ่ากูก่อนนั่นแหละพวกมึงส
Three cops
องคนนี่นะก็ ติดเล่นชิบหาย
Was it this bad before you left?
ผมเกลียดที่สองตัวเหี้ยนี่ มันติดเล่นนี่แหละ
East Coast got you all thinned out, home.
Hey, man, wait up.
ผมไม่รู้ว่าไอ้รถคันสีชมพูมันจะตามเรามาหรือเปล่าแต่คือตามฉากเนี่ยคือมันต้องตามมาอย่างแน่นอนนะ คือถ้าเราไม่ยิงมันอ่ะคือแม่งก็ตามเราทั้งเรื่องอ่ะไอสัตว์หลุดอีกแล้ว โอ้ ก็จบแค่นี้แหละครับคลิปกูเลียวๆไอเวนไปแล้ว แม่งหลุดตลอดไอเวน